สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AEC Podcast รายการที่จะพาคุณไปสำรวจทุกมุมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เชื่อมโยงโลกทั้งใบเข้าด้วยกัน วันนี้ครับเรื่องที่เราจะพูดถึงเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศที่หลายคนอาจไม่ทันได้จับตา แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของภูมิภาคเรา นั่นคือการเยือนเกาหลีเหนือ อย่างเป็นทางการครั้งแรกของประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ผู้นำลาวได้เดินทางไปยังเปียงยาง เมืองหลวงของเกาหลีเหนือ เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดและพบปะกับคิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของประเทศ ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมภาพถ่ายและรายงานจากสื่อทางการของเกาหลีเหนือที่เผยแพร่ไปทั่วโลก และการเยือนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทูตธรรมดาธรรมดาครับ เพราะมันเกิดขึ้นก่อนถึงวันครบรอบ แปดสิบ ปีการก่อตั้งพรรคแรงงานแห่งเกาหลี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อพรรคคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ซึ่งในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ ผู้นำหลายประเทศที่มีสายสัมพันธ์ทางอุดมการณ์แบบเดียวกัน ทั้งจีนและเวียดนาม ก็เตรียมเดินทางเยือนเกาหลีเหนือเช่นกัน เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงการเยือนเพื่อมิตรภาพระหว่างสองประเทศเล็กๆ ที่มีอุดมการณ์ใกล้เคียงกันเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการรวมตัวของประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เริ่มกลับมามีบทบาทบนเวทีโลกอีกครั้ง หลังจากที่โลกตะวันตกหันไปให้ความสำคัญกับสงครามยูเครนและความขัดแย้งในตะวันออกกลาง สิ่งที่น่าสนใจคือ ลาวกับเกาหลีเหนือไม่ค่อยมีข่าวการติดต่อกันบ่อยนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศดูเหมือนจะเงียบไปตามสถานการณ์ของโลก แต่การเยือนครั้งนี้เหมือนเป็นการปลุกความสัมพันธ์เก่าให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ภูมิรัฐศาสตร์เอเชียกำลังขยับตัวครั้งใหญ่ คำถามคือ ทำไมคิมจองอึนถึงเลือกให้การต้อนรับผู้นำลาวอย่างอบอุ่นถึงขนาดนี้ ลาวได้อะไรจากการไปเยือนเกาหลีเหนือในจังหวะที่โลกกำลังจับตาดูเกาหลีอย่างระแวดระวัง และที่สำคัญ การรวมตัวของประเทศอย่างจีน เวียดนาม ลาว และเกาหลีเหนือ ภายใต้โอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีของพรรคแรงงานเกาหลีกำลังส่งสัญญาณอะไรถึงภูมิภาคอาเซียนและต่อโลก ในตอนนี้ครับเราจะไปเจาะลึกกันแบบทีละชั้น ทั้งฉากหลัง ความหมายเชิงการทูตและมุมมองที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เพราะเบื้องหลังภาพรอยยิ้มและการจับมือ อาจมีเกมอำนาจ และการจัดตำแหน่งใหม่ของโลกที่กำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามาเริ่มกันที่ ความสัมพันธ์ระหว่างลาวและเกาหลีเหนือ ความสัมพันธ์ที่ยาวนานกว่า หก ทศวรรษ แต่ถูกปกคลุมด้วยความเงียบและความลึกลับมานานหลายปี เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเกาหลีเหนือ หลายคนอาจคิดว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นในช่วงหลังสงครามเย็น แต่จริงๆ แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้มีมานานกว่าครึ่งศตวรรษครับ ย้อนกลับไปช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ลาวกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หลังจากการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐบาลใหม่ของสปปลาว เริ่มสร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับประเทศคอมมิวนิสต์อื่น ๆ ในเอเชีย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือในยุคนั้นถือว่าเป็นตัวอย่างของประเทศคอมมิวนิสต์ที่สามารถสร้างอุตสาหกรรมและกองทัพของตัวเองอย่างเข้มแข็ง แม้ว่าจะถูกล้อมรอบด้วยโลกที่เป็นศัตรู จึงไม่แปลกที่ลาวจะมองเกาหลีเหนือเป็นพันธมิตรทางอุดมการณ์และขอคำปรึกษาในด้านการสร้างรัฐและการบริหารประเทศแบบสังคมนิยม ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลาวกับเกาหลีเหนือยังมีความร่วมมือด้านการศึกษาและทหารอยู่พอสมควร นักเรียนลาวจำนวนหนึ่ง ถูกส่งไปเรียนต่อที่เปียงยาง เพื่อเรียนวิชาวิศวกรรมและการบริหารรัฐกิจ ขณะเดียวกัน เกาหลีเหนือก็ส่งครูและผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาในหลายด้าน อย่างไรก็ตามหลังจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเกาหลีเหนือเริ่มเงียบลง เหตุผลหลักๆ มาจากทั้งสองประเทศ ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกใหม่ ที่ถูกครอบงำด้วยเศรษฐกิจตลาด และการเปิดตัวของจีนในฐานะมหาอำนาจเศรษฐกิจทำให้ลาวเริ่มเน้นการค้ากับจีนมากขึ้น ส่วนเกาหลีเหนือก็เผชิญกับความตึงเครียดระหว่างประเทศ และมาตรการคว่ำบาตรจากสหประชาชาติ ดังนั้นหลายปีที่ผ่านมา เราจึงเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ ดูเหมือนจะเงียบสงัด แต่ไม่ใช่ว่ามันหายไป การเยือนครั้งนี้ของประธานประเทศลาวถือว่าเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ และเป็นสัญญาณที่บอกว่า ทั้งสองประเทศยังคงสนใจที่จะร่วมมือในด้านการทูตและอุดมการณ์ และถ้าเราดูในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การเยือนครั้งนี้มีความสำคัญยิ่งกว่าแค่การพบปะระหว่างสองผู้นำ เพราะลาวอยู่ในทำเลที่เชื่อมระหว่างจีน เวียดนาม และประเทศไทย การที่ลาวปรากฏตัวอย่างเป็นทางการในเกาหลีเหนือ แสดงให้เห็นว่าลาวยังคงบทบาทในเวทีการทูตแบบมั่นคง และพร้อมมีบทบาทในเครือข่ายพันธมิตรคอมมิวนิสต์เอเชีย นอกจากนี้การพบปะครั้งนี้ยังถูกมองเป็นการแลกเปลี่ยนสัญญาณทางการเมืองระหว่างเกาหลีเหนือ กับประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่าพวกเขายังสามารถรักษาความสัมพันธ์ในรูปแบบอุดมการณ์ร่วม และเป็นช่องทางให้ลาว ขยายบทบาททางการเมืองระหว่างประเทศ พูดง่ายๆก็คือ การเยือนครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มๆ หรือเพื่อภาพถ่ายเท่านั้น แต่มันสะท้อนถึงความต่อเนื่องทางการทูต และความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ของลาวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นโอกาสให้เกาหลีเหนือ แสดงออกว่าพวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยวในเวทีโลก สรุปสั้นๆได้ว่า ลาวและเกาหลีเหนือ มีความสัมพันธ์ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี มีการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาและทหารในอดีต แม้ช่วงหลัง ความสัมพันธ์จะเงียบลง แต่การเยือนครั้งนี้ถือว่าเป็นการยืนยันพันธมิตรเก่า และเปิดประตูสู่ความร่วมมือในอนาคตอีกครั้ง
เริ่มจากจีนครับ จีนเป็นพันธมิตรหลักของเกาหลีเหนือในด้านเศรษฐกิจและการทหาร การเข้าร่วมงานครบรอบ แปดสิบ ปีพรรคแรงงานเกาหลีของจีน ส่งสัญญาณไปยังทั้งภูมิภาคและโลกว่า จีนยังคงสนับสนุนเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่อง ต่อมาคือเวียดนาม แม้ว่าจะมีแนวทางเศรษฐกิจที่เปิดกว้างมากขึ้น แต่เวียดนามยังคงรักษาอุดมการณ์คอมมิวนิสต์อย่างเหนียวแน่น การเข้าร่วมงานครั้งนี้จึงสะท้อนถึงความสัมพันธ์แบบอุดมการณ์ร่วม และแสดงว่าเวียดนามยังคงให้ความสำคัญกับการประสานสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนคอมมิวนิสต์ในเอเชีย และแน่นอน ลาว การปรากฏตัวของผู้นำลาวในงานนี้ นอกจากจะเป็นครั้งแรกในการเยือนเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการแล้ว ยังเป็นการสร้างบทบาทลาวในเครือข่ายพันธมิตรเอเชียตะวันออกอีกครั้ง การเข้าร่วมงานนี้ช่วยให้ลาวไม่ถูกมองเป็นเพียงประเทศเล็กๆ ที่อยู่ใต้ร่มอำนาจของจีนหรือเวียดนาม ถ้าเรามองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การรวมตัวครั้งนี้สามารถตีความได้หลายทางครับ หนึ่ง เป็นสัญญาณการรวมตัวของประเทศคอมมิวนิสต์เอเชียที่ยังคงสนับสนุนกันและกัน สอง เป็นเครื่องมือทางการทูตแบบสัญลักษณ์ เพื่อแสดงความเข้มแข็งและความต่อเนื่องของอุดมการณ์ และ สาม ยังเป็นข้อความเชิงเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในด้านการลงทุน และความร่วมมือด้านเทคโนโลยีระหว่างประเทศเหล่านี้ ยิ่งไปกว่านั้น การเยือนและการเข้าร่วมงานนี้ยังสามารถสร้างเครือข่ายภูมิรัฐศาสตร์แบบใหม่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ ที่อาจส่งผลต่ออาเซียน และประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ลาว และเวียดนามเอง อีกมุมหนึ่งครับ การรวมตัวของจีน เวียดนาม ลาว และเกาหลีเหนือ ในงานครบรอบ แปดสิบ ปีนี้ ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังโลกตะวันตก ว่าประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชีย ยังคงมีอำนาจต่อรองทางการเมือง และสามารถรวมตัวสร้างอิทธิพลต่อภูมิภาคได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางมาตรการคว่ำบาตรและแรงกดดันจากนานาชาติ ดังนั้น การเยือนเกาหลีเหนือของประธานประเทศลาวไม่ได้เป็นเพียงเรื่องทูตสองประเทศ แต่เป็นสัญญาณสำคัญของการปรับตำแหน่งทางการเมือง และความร่วมมือของประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชีย ต่อไปครับ เราจะมาวิเคราะห์กันต่อใน section ห้า ผลกระทบต่ออาเซียนและภูมิรัฐศาสตร์โลก ว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลต่อภูมิภาคและการเมืองระหว่างประเทศอย่างไร และสัญญาณที่โลกตะวันตกได้รับคืออะไร เมื่อเราพูดถึงการเยือนเกาหลีเหนือของผู้นำลาว และการรวมตัวของจีน เวียดนาม ลาว และเกาหลีเหนือ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศ เริ่มจากอาเซียนก่อนครับ การที่ลาวเข้าร่วมงานครบรอบ แปดสิบ ปีพรรคแรงงานเกาหลีอย่างเป็นทางการ ถือเป็นสัญญาณว่า แม้ลาวจะเป็นประเทศเล็กในภูมิภาค แต่ยังคงมีบทบาททางการทูตที่สำคัญ และสามารถใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ เพื่อสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจในเอเชีย สำหรับประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ไทย เวียดนาม และกัมพูชา เหตุการณ์นี้เป็นตัวเตือนว่า ภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงเหนือกำลังเปลี่ยนแปลง ลาวและเกาหลีเหนือกำลังส่งสัญญาณว่าประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชียยังคงรวมตัวและสนับสนุนกันและกัน การที่ลาวปรากฏตัวอย่างเด่นชัดทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และพิจารณาแนวทางทางการทูตและเศรษฐกิจให้สมดุลกับมหาอำนาจอย่างจีน ต่อมาครับ ผลกระทบต่อโลกตะวันตก การรวมตัวของประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชียในงานครบรอบครั้งนี้ ส่งสัญญาณว่าเกาหลีเหนือไม่ได้โดดเดี่ยว และยังมีพันธมิตรที่มั่นคง ซึ่งอาจทำให้มาตรการคว่ำบาตรหรือแรงกดดันทางการเมืองบางอย่างของสหรัฐ หรือสหภาพยุโรปมีความซับซ้อนมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น การรวมตัวนี้ยังส่งสัญญาณว่าประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชียกำลังพิจารณาการประสานยุทธศาสตร์ เพื่อสร้างเสถียรภาพของภูมิภาค และป้องกันการแทรกแซงจากมหาอำนาจภายนอก นั่นหมายความว่าอาเซียนและโลกตะวันตกต้องจับตาการเคลื่อนไหวของประเทศเหล่านี้อย่างใกล้ชิด อีกมุมหนึ่งครับสำหรับนักวิเคราะห์ทางการเมือง การเยือนครั้งนี้ของผู้นำลาว ถือเป็นตัวบ่งชี้ความต่อเนื่องของเครือข่ายคอมมิวนิสต์ในเอเชีย แม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เกาหลีเหนืออาจจะมองว่าห่างไกลจากเวทีโลก แต่ความร่วมมือกับลาว เวียดนาม และจีน แสดงให้เห็นว่าการรวมตัวยังคงมีอยู่และสามารถปรับตัวตามสถานการณ์โลก และถ้าเรามองในมิติความมั่นคงทางทหาร การรวมตัวของประเทศคอมมิวนิสต์เหล่านี้ ยังอาจเป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูล การฝึกอบรม และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศได้ ถึงแม้จะไม่ได้เปิดเผยสู่สาธารณะ สรุปได้ครับ การเยือนเกาหลีเหนือของผู้นำลาว และการรวมตัวของจีน เวียดนาม ลาว และเกาหลีเหนือ ส่งผลกระทบเชิงภูมิรัฐศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง ต่ออาเซียน เพิ่มความสำคัญและบทบาททางการทูตของลาว เป็นการสร้างสมดุลในภูมิภาค สอง ต่อประเทศเพื่อนบ้าน เตือนว่าอิทธิพลของประเทศคอมมิวนิสต์กำลังฟื้นตัวและประสานกันมากขึ้น สาม ต่อโลกตะวันตก ส่งสัญญาณว่าเกาหลีเหนือไม่ได้โดดเดี่ยว และการกดดันเพียงฝ่ายเดียวอาจไม่เพียงพอ สี่ ต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจ เปิดโอกาสในการแลกเปลี่ยนทรัพยากร เทคโนโลยี และการสร้างพันธมิตรที่มั่นคง และนี่คือมุมมองเชิงวิเคราะห์เชิงลึกครับ ว่าเบื้องหลังภาพรอยยิ้มและการจับมือที่เกาหลีเหนือ มีผลต่อภูมิรัฐศาสตร์โลกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่าที่หลายคนคาดคิด ต่อไปครับ เราจะเข้าสู่ section ที่ หก มุมมองและข้อคิดปิดท้าย ซึ่งผมจะสรุปภาพรวมทั้งหมด พร้อมข้อสังเกตและคำถามให้ผู้ฟังได้คิดต่อว่า การเยือนครั้งนี้ของลาว มีความหมายต่อภูมิภาคและโลกอย่างไร หลังจากที่เราได้เจาะลึกตั้งแต่บทนำถึงการวิเคราะห์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งที่เห็นชัดเจนคือ การเยือนเกาหลีเหนือของประธานประเทศลาวไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ทางการทูตธรรมดา แต่เป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ ที่มีผลต่อภูมิภาคและโลก เริ่มจากมุมมองต่อภูมิภาคอาเซียน การเข้าร่วมของลาวแสดงให้เห็นว่า แม้ประเทศเล็กก็สามารถสร้างบทบาทที่สำคัญในเครือข่ายความร่วมมือของประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชีย การเคลื่อนไหวนี้สามารถช่วยลาวสร้างสมดุลระหว่างจีน เวียดนาม และประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ ซึ่งถือเป็นบทเรียนทางการทูตที่สำคัญ ต่อมาครับ มุมมองต่อโลกตะวันตก เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่า การพยายามกดดันหรือคว่ำบาตรเพียงฝ่ายเดียว อาจไม่เพียงพอ การรวมตัวของจีน เวียดนาม ลาว และเกาหลีเหนือ แสดงถึงเครือข่ายพันธมิตรที่ยังคงเข้มแข็ง และสามารถปรับตัวต่อความกดดันจากภายนอกได้ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ มิติการสื่อสารและสัญลักษณ์ ภาพการต้อนรับอย่างอบอุ่นของคิมจองอึนต่อผู้นำลาว ส่งสัญญาณทั้งต่อสาธารณะในประเทศ และโลกภายนอกว่า เกาหลีเหนือยังมีพันธมิตรที่มั่นคง และพร้อมสร้างความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง สำหรับนักวิเคราะห์และผู้ติดตามข่าวสาร สิ่งนี้เป็นโอกาสให้พิจารณาว่า ประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชียกำลังจัดวางตำแหน่งทางการเมืองและเศรษฐกิจใหม่อย่างไร และอาเซียนควรรับมือหรือปรับตัวอย่างไรเพื่อรักษาสมดุลในภูมิภาค และสุดท้ายครับ ข้อคิดที่สำคัญที่อยากฝากไว้กับผู้ฟังคือ หนึ่ง เหตุการณ์ทางการทูตแม้จะดูเป็นพิธีการ แต่เบื้องหลังมีความหมายทางยุทธศาสตร์สูง สอง การสังเกตความเคลื่อนไหวของประเทศเล็กๆ อย่างลาว สามารถช่วยให้เราเข้าใจเกมอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้ได้ชัดเจนมากขึ้น และที่สำคัญครับ ภาพรวมนี้สอนให้เราเห็นว่า การรวมตัวและพันธมิตร ยังคงเป็นหัวใจของการสร้างเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สรุปครับ การเยือนเกาหลีเหนือของผู้นำลาวในครั้งนี้ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระยะยาวระหว่างลาวและเกาหลีเหนือ แสดงให้เห็นถึงการรวมตัวของประเทศคอมมิวนิสต์ในเอเชีย โดยมีจีน เวียดนาม ลาว และเกาหลีเหนือเป็นแกนหลัก และมีผลต่อภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนและโลกตะวันตก ทำให้เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดต่อการปรับสมดุลอำนาจในภูมิภาค สำหรับผู้ฟัง AEC Podcast ตอนนี้ เราได้เห็นภาพรวมของเหตุการณ์ การวิเคราะห์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ และข้อคิดสำคัญที่เชื่อมโยงลาว เกาหลีเหนือ และประเทศเพื่อนบ้านในเอเชีย ท้ายที่สุดครับ ผมอยากฝากคำถามให้ผู้ฟังคิดต่อว่า ในโลกที่ภูมิรัฐศาสตร์และพันธมิตรมีความซับซ้อน การเคลื่อนไหวของประเทศเล็กๆ อย่างลาว สามารถสร้างผลกระทบต่อมหาอำนาจ และภูมิภาคได้มากกว่าที่หลายคนคาดคิดหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามต่อไปครับ ขอบคุณที่ร่วมฟัง AEC Podcast กับผมเพชร แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ